พี่จะรับไปชุดหนึ่งไหมคะ ตัดสินใจเลยค่ะพี่
เช้าวันอาทิตย์นี้นะครับ ผมได้มาเจอสุภาพสตรีคนหนึ่ง เป็นสุภาพสตรีที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก เป็นการกระทำที่ไม่น่าเชื่อเลยอยากให้ทุกคนดูนะ ส่งไปลูกๆดู นะใครที่กำลังเครียด กำลังคิดอะไรไม่ออก ไปสู่ความฝันไม่ได้ ดูคลิปนี้ครับ แนะนำตัวเองหน่อยดิคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออรวรรณหอวรรณสุขโอทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อวันค่ะ
แล้วทำไมคุณวันเอาใหม่คุณวันคือใคร
วันเป็นผู้หญิงไทยคนแรกค่ะ ที่ปั่นจักรยานรอบโลก
นี่นะ
ใช่ค่ะ
ปั่น
ปั่นข้ามฝัน 2,000 วันรอบโลก แต่ว่าไปเป็นคู่ค่ะ ไปกับคุณหมูเป็นสามีค่ะ
เอาใหม่นะคุณนี่ปั่นจักรยาน
ใช่ค่ะพี่นี่ค่ะ หนูไปปั่นจักรยานรอบโลกมาค่ะ ใช้เวลา6 ปี ชื่อวันกับหมูค่ะ
คุณปั่นจักรยานรอบโลก
รอบโลกเลยค่ะพี่ 40,000 กิโลเมตร
ผมปั่นจักรยานไป 7-Eleven ผมยังเหนื่อยเลย
ค่ะพี่
ไหนเขาดูซิปั่นยังไงมั่งอ่ะ
นี่เลยค่ะ เส้นทางการเดินทางของวันนะคะ เริ่มต้นเดินทางเมื่อปี 2544 ในยุคที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือเลย เริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ ปั่นลงไปทางภาคใต้เข้าสู่ประเทศมาเลเซีย นั่งเรือเข้าอินโดนีเซีย ปั่นจากจาการ์ตาถึงบาหลี และขึ้นเครื่องไปลงที่เพิร์ธค่ะ ปั่นจากเพิร์ธถึงซิดนีย์ข้ามทวีปออสเตรเลีย 5,000 กิโลเมตร 5 เดือนในออสเตรเลีย แล้วเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ปั่นข้ามทะเลทรายชื่อว่านูลบอค่ะ จากนั้นก็ต่อเนื่องไปยังประเทศนิวซีแลนด์เกาะเหนือเกาะใต้จากโอ๊กแลนด์ไปควีนส์ทาวน์แล้วก็ข้ามมหาสมุทรค่ะ บินข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกไปยังประเทศชิลี แล้วก็ตรงนี้ก็คือปั่นข้ามทวีปอเมริกาใต้ชิลีเปรูเอกวาดอร์ไปโดนโจรปล้นที่เอกวาดอร์ปืน5 กระบอกพาเข้าป่าโดนมัดมือมัดเท้าเลย ส่วนชิลีเนี่ยเป็นดินแดนที่แห้งแล้งที่สุดในโลกเลยค่ะ ไม่มีฝนตก200 ปีไม่เห็นต้นไม้เลย4 เดือน แล้วก็จากนั้นก็ไปโคลอมเบีย ปานามา คอสตาริกา นิคารากัว อเมริกากลางทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็ปั่นข้ามสหรัฐอเมริกาปีหนึ่งค่ะพี่ จากแคลิฟอร์เนียไปยังเวอร์จิเนีย
โอเค
ค่ะ ก็ไปรอบโลกเลยค่ะพี่6 ปี
คำถามของคนง่ายๆนะ
ค่ะ
คุณบ้าป่ะเนี่ย คุณบ้าป่ะเนี่ยทำทำไมทำทำไมเขามีรถยนต์เขามีเครื่องบินอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวสิทำทำไมอธิบายสิ
ว่า และ ทำไมเหรอคะพี่ เพราะว่าเรามีความฝันนะคะ
ผมมีความฝัน
วันมีความฝันตั้งแต่เด็กๆเลยตัวเล็กๆเลย บอกคุณแม่จ๋าหนูอยากไปประเทศอังกฤษ อยากเห็นโลกกว้าง อยากรู้ว่าทั่วโลกเขามีอะไรกันเขากินอยู่ยังไง อยากจะไปกอดเพื่อนมนุษย์ทั่วโลก อยากไปรู้ว่าเขามีรอยยิ้มเขามีอยากไปพูดคุยกับเขาอะค่ะ คนทั่วโลกอะไรค่ะ
ไม่ก็เข้าใจไง
บ้าที่อยากจะทำความฝันพี่บอกว่าหนูมีความกระหาย
ไม่ โอเค เล่าประวัติหนูให้ทุกคนฟังหน่อยสิ
หนูก็ทำงานอยู่ที่สถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยค่ะ
ไม่เอาตั้งแต่เด็กเลยเรียนอะไรอะไรยังไง
ตั้งแต่เด็กๆ หนูก็เติบโตที่จังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยเหรอ
สุโขทัยอยู่ในเมืองค่ะหน้าบ้านมี
ท่านสมศักดิ์ครับ เด็กสุโขทัยทำความฝันให้เป็นจริงได้
ท่านสมศักดิ์เทพสุทินท่านเป็นประธานปล่อยพิธีเปิดตัวให้หนูเลยค่ะ
เลอ
ใช่ค่ะท่านเป็นผู้สนับสนุนหนูมากเลยค่ะแล้วก็เริ่มหนูเติบโตที่สุโขทัยเรียนป.1 ถึงป.6 ที่นั่น แล้วก็วันหนึ่งหนูก็ได้รับทุน AFS ไปเรียนที่อเมริกาปีหนึ่ง
ดูแลเวสนะ
ใช่ค่ะแล้วกลับมาหนูก็เรียนมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
เก่งมาตลอด
ABAC ธุรกิจระหว่างประเทศ
โอเค
ค่ะจากนั้นหนูก็ไปทำงานเป็น international business นะคะ import export family business เล็กๆแล้ววันหนึ่งหนูก็ได้ไปทำงานให้กับบริษัทเนเธอร์ฟิล์มบริษัทอิสราเอลที่ระบบน้ำหยดอะค่ะ แล้วก็วันหนึ่งหนูเชิญหนูเกิดวิกฤตฟองสบู่ปี 40 หนูก็ เชิญลาออกเขาเชิญหนูออก แล้ววันหนึ่งหนูก็ได้ไปทำงานที่สถานทูตอเมริกา แล้วก็มาเจอคุณหมูนี่แหละค่ะ
สำหรับคนที่ โอเคนะเอาใหม่นะความฝันเป็นจริงคุณมีความฝัน
ความฝันเป็นจริงใช่เพราะฝันตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
ทุกคนมีฝันหมด
ถูกต้องค่ะ
แต่มันไม่จริงสักทีอะ
มันยากมากเลยค่ะ
อะไรที่ทำให้ความฝันของหนูเป็นจริงอะไรมา
โอ้โหพี่หนูก็ไม่รู้แต่ว่าความฝันกินมานานจนวันหนึ่งคุณหมูนี่แหละค่ะเข้ามาในชีวิตค่ะ
คุณหมูเข้ามาในชีวิตแปลว่าหาผัวดีเหรอ
ผัวดีค่ะพี่ผัวดีจริงที่
ความฝันเป็นจริงได้ต้องผัวดีเหรอ
ต้องผัวดีค่ะพี่
อธิบายสิคือที่อยากให้คนเข้าใจ
อธิบาย
ก็คือว่าทุกคนมีความฝันหมด
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ส่วนมากคือไม่ตื่นสักที
ถูกค่ะ
ฝันแต่ไม่ตื่น
ค่ะ
คุณหมูช่วยฝากนะครับทำให้ความฝัน ตื่นแล้วเป็นจริงได้ยังไง
อ๋อก็เพราะว่าผมมาเข้าใจความฝันเขาผมไม่มีฝันก้อนโตขนาดนี้นะฮะ
เขาฝันโตกว่าคุณแต่คุณเข้าใจฝันเขา
ใช่ เข้าใจแล้วก็ผมอ่ะสนับสนุนเขาได้เช่นผมชอบปั่นจักรยานชอบกางเต็นท์นะฮะ ชอบแคมปิ้งอย่างเงี้ย คราวนี้พอชอบถ่ายภาพ เขารู้แล้วว่า ผมเนี่ยช่วยเขาได้ เขาเหมือนมาตื้อผม จีบนิด
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
คืออย่างนี้พี่จุดเริ่มต้นก็คือหนูทำงานอยู่สถานทูตอเมริกาใช่ไหมคะแล้วหนูไปอ่านเรื่องราวคนอเมริกันคู่สามีภรรยาอายุ50เป็นนิตยสารภายในสถานทูตว่า เขาไปปั่นจักรยานรอบโลกเขาจ่ายเงินให้กับบริษัททัวร์1 ล้านบาทพาไป20ประเทศ1ปี พอได้อ่านแล้วก็รู้สึกว่าโหใช่เลยนี่แหละความฝันของวันก็เลยเอาความฝันเนี้ยปั่นจักรยานจากกรุงเทพไปหาคุณทอมเครเตอร์ที่เป็นนักบินที่สนามบินบางพระทอมเนี่ยฉันอยากจะไปแบบนี้ฉันจะเก็บเงินให้ได้1 ล้านแล้วไปซื้อทัวร์ปั่นจักรยานรอบโลกตอนนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณหมูเข้ามาสอนวันปั่นจักรยานค่ะพี่แต่วันน่ะปั่นจักรยานแม่บ้านไปเรียนหนังสือม.1 ถึงม.5 แต่ว่าไม่เคยปั่นจักรยานเสือภูเขาที่ใช้เกียร์คุณหมูก็เลยมาสอนวันในกลุ่มเพื่อน ก็เลยเอาจักรยานเนี่ย ก็เลยเป็นแฟนกันเพราะจักรยาน
เข้าใจไม่แต่มือคือกับ เขามีความฝัน
ใช่
แต่อย่างที่พูดเอาใหม่นะ คนที่ดูผมอยู่ว่าตอนนี้
ครับ
ก็มีความฝันทุกคนอยากรวยอยากประสบความสำเร็จอยากได้สามีดี
ใช่
อยากมีความสุข
ใช่
แต่คนส่วนมากเนี่ยมันไปสู่ ความจริงไม่ได้อะ เคล็ดลับของคุณที่คุณจะแนะนำคนพวกนี้ ให้ความฝันเป็นความจริงได้มีอะไรบ้าง
ททท
ทอทอทอ
ทำทันที
ทำทันที
คุณวันเนี่ยเจอผมปั๊บแกตื้อเลยแกมาเข้าเดินป่ากับผมทำทุกอย่างปั่นจักรยานปั่นเก่งไม่เก่งแกซื้อจักรยาน แกจะไปด้วย
เอาใหม่นะ ทอทอทอ
ครับ
ทำทันที
ทำทันที
คือแปลว่าฝันปุ๊บต้องตื่นเลย
ทำตามใจปรารถนาอันแรงกล้านะทำทันที
แต่มันทำไม่ได้พี่มันมีงานมีลูกมีภาระมีรถมีหนี้มีแม่ คนจะทอทอทอได้ยังไงเล่า
ทำอย่างเดียวก่อนดิสมมุติอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราชอบอ่ะเช่นชอบถ่ายรูปก็ปลีกเวลาเพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งหน่อยเดียว ตอนกลับบ้านเนี่ยถ่ายบนรถก็ได้ถ่ายตรงไหนก็ได้
ฝัน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันค่อยๆโตขึ้นมา
เอาอย่างนี้พี่ง่ายๆเลยต้องเริ่มจากฝันเล็กๆก่อนฝันเล็กๆก่อน
คือ ถ้าผมฟังเนี่ยก็คือ ให้ฝันเป็นจริง
ถูก
คือเริ่ม
เริ่ม
ใช่เริ่มต้น
เริ่ม
อย่าไปมองจุดจบ
อย่าไปมองใช่
ใช่
มองจุดเริ่ม
วันที่เราเริ่มต้นมันเหมือนเราสำเร็จละ50%
เริ่ม
อย่าไปมองจุดคนส่วนมากคือฝันอยากรวย
ครับ
ก็ไปมองจุดจบเลยว่าต้องรวย
ครับ
ใช่
พอไม่รวยก็เลยยอมแพ้
ใช่
รวยแล้วมีความทุกข์ก็มี ใช่ไหมแต่ถ้าเราได้ทำฝันน่ะมีความสุข
มันมีความสุขทุกวันที่เราได้ทำความฝัน
ดร.แสนสุขครับเป็นไงครับเห็นไหมทอทอทอเหมือนกันพอเป็น partner กับเจ้าของ Smooth E แกก็จะสอนเรื่องนี้ทอทอทอใช่ไหมอ่ะเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งสอนหน่อยดิ ทอทอทอเนี่ยนะทำทันที
ครับ
ขี้เกียจอ่ะ ผมขี้เกียจอ่ะ
ถ้าขี้เกียจก็ไม่ถึงความฝันไง
ที่สำคัญกับพี่ต้องมีแรงบันดาลใจ
หมดสิทธิ์
คืออะไร
แรงบันดาลใจมันคือพลังขับเคลื่อนมารู้อย่างที่พี่บอกโอ้โหท้อแท้วันนี้ไม่มีเงินรู้สึกปากท้องยากมันเป็นปัญหาชีวิตวันหนึ่งเรามีปัญหาพันอย่าง แต่ว่าถ้าเรามีแรงบันดาลใจมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงจูงใจที่จะทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งข้างหน้ามันรอเราอยู่แล้วเราจะต้องเดินไปอย่างช้าๆได้
คุณหมู
ครับ
สั้นๆเลยนะ ความสุข คืออะไร
การที่ได้ทำตามความฝันไง ใช่พี่การได้ทำตามความฝันผมว่าได้ทำตามความฝันให้กับคนรัก
การจะ
แล้วผมได้ทำฝันย่อยของผมคือได้ถ่ายภาพทั่วโลกนี่คือฝันของผม ประกอบเข้าไปไงฮะเนี่ย
คุณหมูถ่ายภาพสไลด์ไป300ม้วนค่ะพี่
เออ
ใช่
ถ้ามือหมูมานี่อันนี้เราส่วนตัวกัน
ครับ
ค่ะ
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง ผมอยู่กับเมียในรถ2 ชั่วโมงผมยังเครียดเลย
<laughs>
คุณอยู่กับเมียเป็น 2,000 กิโลเนี่ยเคล็ดลับ
24 ชั่วโมง
นะหลายคนนะอยู่กับเมีย2 ชั่วโมงในรถยังเครียดเลยคุณอยู่24 ชั่วโมงกับภรรยาทำยังไงอ่ะเคล็ดลับคืออะไรอ่ะ
<laughs> ทำไงดีอะ <laughs> ก็
ฮะ
เอางี้ คนอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงเนี่ยนะเรียบร้อยเลยแต่เราต้องผ่านวิกฤตนั้นให้ได้
ใช่
เราต้องนิ่งให้ได้แล้วเราต้องดูก่อนว่าอะไรที่ทำให้เขาได้สมมติ5อย่าง ทำให้หมดเลย ทุกวันนี้ผมพกเงินไม่เกิน100เพราะผู้หญิงต้องถือเงินไง
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
ปุ้ยอันนี้ดับตรงนั้นได้นะไม่ต้องฟังนะ
<laughs> แต่เชื่อไหมผมเดินเข้าไปร้านกาแฟเดินตบกระเป๋าไปอย่างเงี้ย เขาวิ่งมาเลยนะเฮ้ยเธอมีตังค์เหรอ
น่ารักสนุก
เขาจ่ายเลยนะ
ไม่หรอกพี่วันมีหน้าที่ตามไปจ่ายทุกที่
<laughs>
<laughs> เขาสบายเขาไม่ต้องคิดเรื่องเงินเขาไม่ต้องทำอะไรเลย
เพราะ บางทีเราไปในร้านที่แบบอ้าวพี่ไม่พกตังค์มาเหรอ ใช่ไหม
คุณได้ไปทั่วโลกแล้ว
ค่ะ
ครับ
ขี่จักรยานนะทั่วโลกแล้ว
ค่ะ
ครับ
คิดยังไงเกี่ยวกับประเทศไทยถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆที่ได้ไป
โอ้ เราชัดเจนมากที่ไปหนึ่งรอบโลกเนี่ยคนถามว่าจะอยู่อเมริกาไหมอยู่ยุโรปไหมไม่ครับอยากกลับประเทศเราเพราะประเทศเราน่ารักมีรอยยิ้มมีความสุขนะครับแล้วเราเนี่ยเรารู้ว่าประเทศไทยขาดอะไรบ้าง คนไทยอ่ะฝันช้าไม่ยกมือเลย บอกหนูมีฝันอะไรคะไม่ยกเราถึงมาทำหน้าที่นี้มาบรรยายเพื่อให้ฝันของคนไทยเร็วขึ้นเด็กไทยเร็วขึ้น พวกผมมีหน้าที่ประมาณนี้
คือกำลังบอกว่า ทั่วโลกแล้ว
ใช่
ยังไงก็เลือกประเทศไทย
เลือกประเทศไทย
ถูกต้องค่ะพี่เราแผ่น
ดีที่สุด
ใช่
ดินที่มีความอบอุ่น
การเมืองจะเพี้ยนอย่างงุ้นจะบ้าบอรถจะติด PM 2.5 จะแรง
เรื่องชั่วคราว
อยู่ที่ตัวเราเลยพี่ใช่นั้นรุ่งชั่วคราว
เป็นเรื่องชั่วคราวแล้วเราก็ช่วยกันได้เช่นในแม่น้ำเนี่ยมีขยะพวกผมก็ลงพายไปเก็บ
ลงก็ไปพายเรือเก็บขยะเป็นจิตอาสาพายเรือเก็บขยะ
ใครจะยังไงเราก็เก็บ
คราวนี้ถ้าองค์กรบริษัท หรือใครอยากชวนคุณไปพูด
ได้เลยค่ะ
เพื่อสร้างบันดาลใจติดต่อยังไงบอกหน่อยดิ
ก็ติดต่อที่ Facebook Fanpage พี่ชื่อ Bicycle Win BICYCLE WNED ถ้า Line ID ก็ติดกัน Bicycle Win
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะคุยกับเขานะ
ครับ
เดี๋ยวยังอยู่ประเทศไทยช่วงนี้
อยู่ครับ
อยู่ค่ะ
เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ผมจะจัดให้ที่ออฟฟิศผม
ครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวผมจัดการให้ทุกคนมาฟังฟรีหมด
แล้วก็ฝากหนังสือไว้ด้วยค่ะพี่มีหนังสือบันทึกการเดินทางปั่นจักรยานรอบโลกทั้งหมด4เล่มครบชุดนะคะ
นะ เดี๋ยวฝากหนังสือ
1,190
สั่งยังไง
ก็ add ไลน์แล้วก็ติดต่อ Facebook Fanpage หรือโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ 095 654
ใช่ แต่นี่นะครับผมได้สั่งไปแล้วนะ นี่ของผมนะเมื่อกี้ผมซื้อไป
นี่ค่ะพี่
เดี๋ยวนะ นี่ดูนี่นะ
ค่ะ
โอ้ ไอ้วันตรงนี้ชัดกว่า
ค่ะ โอเคอันนั้นก็ได้ค่ะ
นี่นะ
นี่ครับนี่ครับชัดเจนเลยครับ
ติดต่อได้ที่อันนี้เลยค่ะพี่
วันอาทิตย์เช้า
วันอาทิตย์เช้า
คนกำลังตื่นกัน
ครับ
เอาให้เขาตื่นจริงเลยสิ
อุ้ย
ทำให้เขาตื่นจริงเลยสิให้เขาตื่นจากความเครียด ให้เขาความตื่นจากความเฉยชาให้เขาตื่นจากความเศร้า ให้เขาตื่นจากความที่ไม่ประสบความสำเร็จให้เขาตื่นจากการที่มองตัวเองว่าไม่ดีเอาให้เขาตื่นหน่อยสิ
อืม ต้องงี้ครับ เมืองไทยเมืองพุทธถ้าเรารู้สึกว่าตื่นมาแล้วไม่ไหวนะ ยกมือไหว้เบาๆอ่ะแล้วก็ นะโมสักสามจบ ผมว่ามันเริ่มแล้วพอเริ่มปั๊บอะไรที่อยากทำ ตามนั้น
อันนี้ขอสุดท้ายจริงๆเลยนะ
ครับ
คนที่ฟังเราอยู่ตอนนี้หรือเวลาดูคนหรือทางเนี้ยคนอย่างที่บอกนะคนบอกว่า คู่นี้บ้า คู่นี้บ้าคงมีคนด่าเยอะว่าเยอะไม่เห็นด้วยเยอะ
ครับ
สำหรับคนที่เขาเป็นห่วงความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยคุณจะบอกไง
ถ้าคุณห่วงแต่ความคิดเห็นคนอื่นคุณไม่ได้ทำตามสิ่งที่คุณอยากทำ
น่ารักมากนะครับคู่นี้นะเดี๋ยวพี่จะจัดให้นะไปที่ออฟฟิศพี่นะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามา
ขอบคุณครับ
ผมไม่คิดตังค์พวกคุณผมจ่ายเขาเองผมอยากให้เขามาช่วย สังคมไทยนะครับขอบคุณมากครับ